หมูชิบหายสัตว์ไม่เล่นไม่เคยเจอใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเกลียวกาดขนาดนั้น
ขนาด โทษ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 
มึงรู้จักเซราปาโกกู้ป่ะล่ะ
One shot, one kill.
Can't keep up.
Stay out of our way.
คืออะไรวะศิลปะ
Attack commences in thirty seconds.
ใครยิงระฆังวะ
The true struggle is for the superiority of ideas.
น้อนนม
An annoyance.
เฮ้ยมันมาถึงหน้าประตูเลยพี่เอาแม่งก่อนเลย
ไหนวะ ไงจ๊ะ
Reaper อยู่แถวนี้
ยังไงอยู่ข้างหลังตัวมันนี่
ยิงแล้วยิงไม่ตาย โดนหัวมันไม่ตาย ดูดเลือดขึ้นมาด้วยวะ
Now, where were we?
โอ้ยเฮียมันดูดครับ
Reaper ไปไหนแล้ว Tell me
โอ้ยเฮียนี่ก็ดูดเก่งจริง
เก่งสิคราวเพราะกูคือเสเรปาโกกู้ไงเนี่ย Reaper อยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยมันมันลุมมันล้วงกูอีกแล้ว
โอ้ตัวฮิวแม่งฮิวดีชิบหายเลย
ฮิวดีฮิวดี
Rendez-vous avec la mort.
นี่ฮันโซไอ้สัตว์
ก็จัดไปดิ มาเฟรนด์
It's not you.
นี่
It's me.
ชุบว่ะ
ด้านบนพี่
ฮันโซโดนยิงไปแล้ว
Hello. Much
เออพัดไปก่อน
โอ้ยไม่ตายวะแม่งมีเกาะอะ
Reaper อยู่ข้างหลังเรา รู้ยัง ตายแล้วรู้ว่ะ แม็ก ไอ้แม็ก ไอ้แม็ก ไอ้แม็ก
Merci.
ตาย
ไอ้แม็กไปไหนละ
ตายแล้ว
ตายแล้วตาย
สเลปาโกกู้ไง
ไอ้แม็กไปนอนเฝ้ารากมะม่วงแล้วนะครับผม
<laughs>
อยากดูไอ้เมอร์ไหมไอ้เมอร์ก็อยากจะนอนเฝ้าเหมือนกัน
ได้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 ปะน่ะมากันนะ <laughs> กูว่าแล้ว
เรียกว่าเจตนารมณ์ชัดเจนนี่ครับ
Ah, did that sting?
ได้ได้เพราะความแค้นล้วนๆ เลยนะไอ้เหี้ยดอก
I need Halo. No one can hide from my sight.
เรียบร้อย
The enemies of Talon will be eliminated.
แม่งล็อกผมตั้งนานแล้วผมไม่น่าไปแง้มแง้มเล่นนะ
ไม่โดน
เป็นคนไหนไม่ใช่พ่อกู
มันมันมันมาไปที่รถมาไปที่รถ
เติมยาไปก่อน
อุ้ยแรงแรงโคตร
เปิดหลังรีบเปิดหลัง
เฮ้ยน้ำปวดจะตายแล้วพี่ทีเดียวเออ
โอ้ย โดนไอโนนด้วยว่ะ
Ah.
เจ็บไหม
นิดนึง
ไม่โดน เถอะ นั่นนี่ Reaper อยู่แถวนี้คุณผู้ชม
นี่ไงนี่ไงอยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
ไอสัตว์
Our alliance is at an end.
เออ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยประหยัด
มัธยัสถ์เนี่ย
อ่าน้องพระน้องพระยังไงจ๊ะน้องพระ
เอาเอาเอาฮันโจดิ
Oh.
สัตว์
โอ้ย
นี่ฮะถ้าไอ้ธนูจะตายอยู่แล้ว
แล้วเจ็บเลยได้ไปไหนอะ
ไอ้โนนจะตายแล้วใช่
ให้กดผิด
อะไรนะพี่
ซิมาซิมาจะเสียเออ
อ้าว
I have sighted the enemy. I require assistance.
ไอ easy แล้วฆ่ามัน
Support.
ต้องขอโทษคุณแม็กครีด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้ย
Reaper อยู่ข้างหลังเมียนติ I think นะ I think ไปไหนละ
อยู่นี่ครับ
นี่ทีเดียวเอง
เออ
เอาติดโล่ใครก็ได้ยิงโล่ให้หน่อย
เฮ้ย
ติดโล่อีกแล้ว
เออ ดีนะไม่ลูกหมด
ยิงเหรอเมอร์ซี่ยิงทำไมยิงทำไม
Magnifique.
มันชุบ
No one can hide from my sight.
ริปเปอร์ใดใดๆเว้ย
ได้ได้ได้ไม่กลางวงแล้วด้วย
อุ้ยกูโดนมังกรตายอุ้ยเกือบตาย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตจังหวะนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับเป็นไง
Oh, much better.
เฮียโคตรแรง โอ้ยเฮียโคตรแรง
เออเซนโดนฮุก สู้อะสู้อะนะสู้อะ
ข้างหลังข้างหลัง
ริปเปอร์ข้างหลังว้าย ว้าย ไอ้นู่นไหนไอ้นู่นหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
มันหนักหน่วงเกินไปคุณผู้ชม I can't I can't carry it นะ มันพาดพ่อมันพาดพ่อมัน
อืม
ฮันโจจะเจ็บฮันโจจะเจ็บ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 
โอ้ยเฮียหลังแตก
ฮันโจเจ็บแล้วเรียบร้อยยิงหัวกูด้วยนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
Je ne vais plus cacher.
โอ้มัน พัดพ่อมัน
มันไว้ตอนนี้มัน อยากกินนมข้นนะครับ
น้อนนม
น้อนนมของพี่เรียบร้อยสเรปาโกกู้มั้ยละมึงอะฮะฮันโจ
Salut.
ไข่วะน่ะ
ติดโล่ จังอยู่ไหน
โอ้ยเฮียเออ เป่าแม่งปั่นปั่นมัน จังอยู่รถ โอ้โหนี่ฮุกเสียฮุกเสีย
สามแล้ว
ไอไอฮันโซด้วย
Ten. No one can hide from my sight.
แฮกแมปแล้ว ไป มาซี่ต้องเสียมาซี่ต้องเสียมาซี่ต้องเสียดิครับ
The enemies of Talon will be eliminated.
อุ้ยไม่โดนอ่ะ
เออเออนะเออคุณ เออ
Under fire.
Easy easy dude.
เดี๋ยวได้เกมสวยๆจากมอยล่าคนนี้นี่เอง
ใช่ คุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ
ใครออกไปวะน่ะ
เอ้า
ไม่เอา ไม่เอา
ฆ่าตั้งหลายตัว
อย่าไปเอาดูกูก่อนมึงดูกูก่อนมึงดูกูก่อน
อย่าไปเอาเลย นี่ หิวเพื่อนหน่อยหิวเพื่อนหน่อยเออหิวเพื่อนหน่อยเออมันชัตดาวน์นี่หว่า
แน็กกี้เทพเจ้าฆ่าพระ
เจ้าชาคาพะวัด
ชื่อมันแบบบาปเนี่ยนะ
<laughs>